ยามเช้าของวันวิสาขบูชา ตื่นมารับความสดชื่น ในสวนครัวของเราที่เราดูแลเอง เต็มไปด้วยพืชผักนานาชนิด อยากกินอะไรก็ปลูกกิน แต่จะได้กินหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่ได้กินเกือบทุกวันก็คือยอดชะอมนั่นเอง เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปทำบุญพร้อมๆ กันนะคะ ของทำบุญวันนี้ก็คือทองม้วน และน้ำตะไคร้ใบเตยที่แม่พองต้มเองเป็นครั้งแรก เมื่อตักบาตรรับพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงบ่ายเราไปให้กำลังใจแซนต้ากล่าวสุนทรพจน์กันค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระราชวัชรธรรมภานี และคณะสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง เรียนคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ตา ย่ายาย ที่เคารพทุกท่าน
กิจกรรมยามบ่ายลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีแล้ว ยามเย็นเราก็มาเวียนเทียนรอบโบสถ์กัน นี่คือวัฒนธรรมและประเพณีของชาวพุทธในวันวิสาขบูชา และไม่ว่าชาติใดหรือศาสนาใด ก็เป็นมิตรภาพที่ดีให้แก่กันได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆ เรื่อง